สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้กุ้งแช่น้ำปลาครับแต่ว่าเรากินตามกระแสที่เขากำลังฮิตกันครับทุกคนก็คือเป็นกุ้งแช่นะครับแต่ว่ากินกับหอมเจียวนะครับทุกคนคือแบบว่ามันน่ากินมากเห็นคลิปของคุณโมจิโกะเขาไปกินนะครับแต่ว่าอันนั้นเขาไปซื้อที่ร้านแต่เราทำกินที่บ้าน วันนี้ได้กุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ๆนะครับใหญ่นะทุกคนเอามาแช่น้ำปลานะครับอ่าสีก็จะแบบว่ามีความแบบว่าเป็นสีเหมือนน้ำปลาสักนิดหนึ่งแล้วก็มีน้ำจิ้มมาสองถ้วยเลยเพราะว่าวันนี้ในคลิปของเขาคือเขาจะมีเป็นแบบว่าผักกะหล่ำปลีนะครับรองอยู่ด้านล่างแล้วก็เป็นกุ้งเราจะราดลงไปเลยนะครับทุกคนอ่าแต่ขอราดครึ่งหนึ่งก่อนนะนี่ ราดลงไปเลยครับจุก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 โห น้ำลายไหล <laughs> นี่พอราดเสร็จปุ๊บแล้วจริงๆในคลิปเขาก็จะแบบว่าเอาหอมเจียวเนี่ยขึ้นมาราดตัวกุ้ง โอ้โหทุกคน ตัวแรกบึ้มบึ้มเลยนะครับ นี่ ลองชิมดูนะว่ามันจะเป็นแบบไหนปกติหอมเจียวเราจะกินแต่กับในตัวที่เป็น หอยนางรมเนาะ อืม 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 อร่อยทุกคน เนื้อกุ้งแบบ หนึบหนับ อืมแรดิสครับ น้ำจิ้มแบบแซ่บมากเผ็ดมาก อืม อร่อยครับ อืม กุ้งแบบ กว่าจะล้างกุ้งสดได้แต่ละรอบเนี่ยทุกคนทั้งหมักทั้งแบบว่าโซดาอะไรทุกอย่าง <laughs> ต้องกินแบบสะอาดสะอาดดีๆ อืม อร่อยมาก มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากินหอยนางรมเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นเนื้อกุ้งพอกินกับหอมเจียว แล้ว อร่อย มากินแบบที่เราคุ้นเคยกันบ้างครับ กุ้งแช่น้ำปลาตัวใสๆ อันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยอืมดองน้ำปลาเนื้อเด้งๆตักหอมเจียวตามหลังอืมอืมโอ้โห น้ำจิ้มเผ็ด โดนพริกอตกอีกแล้วครับทุกคน มา จิ้มเพิ่มด้วยอืมเรื่องแบบกึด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 อุ้ยน้ำจิ้มเผ็ดมาก ขอหาอะไรกินแก้เผ็ดก่อนทุกคน อืมตัวนี้เลยครับ แก้เผ็ดได้ครับ Alpha Chlorophyll Plus ครับ เป็นเป็นสารสกัดจากต้นอ่อนอัลฟาฟานะครับทุกคน คือตัวนี้กี้กินเป็นประจำเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นนะครับ ในหลายคลิปของกี้แล้วนะครับ คือเขาหลักๆเลยนะ คือกินทันทีเนี่ย จะช่วยเรื่องของความเผ็ดได้เลยนะครับ ลดการแสบปากแสบไส้เนี่ยได้ดีมากนะครับ หนึ่งช้อนของเขาเนี่ยนะครับ เท่ากับการกินผัก สิบ กิโลนะครับ แล้วก็เราผสมลงน้ำเปล่า หนึ่ง ขวดแบบนี้ แล้วก็สามารถเอาไปแบ่งเป็นขวดเล็กๆอีกได้เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยเอาไว้กินเป็นประจำวันของเราได้เลยเนี่ย ถ้าเกิดว่า กี้กินเผ็ดๆแบบนี้กี้จะกินตัวน้ำตัวนี้มันจะช่วยได้ครับ ลดอาการแสบไส้ได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของเสียต่างๆ ออกจากร่างกายของเรา คือตื่นมานี่คือพุงยุบเลยนะครับ ใครมีอาการแน่นท้องนะครับ กรดไหลย้อนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทานได้นะครับ ตัว alfachlorophyllplus ตัวนี้ดีมากกี้กินเป็นประจำเห็นไหมครับ ชงออกมาแล้วมันก็จะได้เป็นน้ำสีเขียวๆแบบนี้ แล้วเราสามารถเอาไปแบ่งได้นะครับ อืม ดีขึ้นเลยครับทุกคนนะฮะอ่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจตัว alfachlorophyllplus นะครับก็นี่เลยครับทักไปได้ที่ช่องทางในการติดต่อตรงนี้เลยนะครับเขามีโปรโมชั่นอยู่เยอะมากเลยนะครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นก็คือซื้อ สอง แถม หนึ่งนะครับแล้วก็แถมตัวพกพาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองทักไปได้เลยนะครับผมเราจะได้กินแซ่บๆไปยาวๆนะครับทุกคนโอ้โหอันนี้แบบว่า แซ่บๆเลยนะครับขอทั้งคำเลยนะครับ อืมเอาออกหมดละ <laughs> นี่นะครับตัวนี้เราก็ตักหอมเจียวโรยเข้าไป อืม แซ่บๆหอมลงไปครับ อืม อืม กุ้งอร่อยครับ ดองน้ำปลาดองเองแบบเนี้ยอร่อยเลยนะครับทุกคน ใสๆ จิ้มลงไป น้ำจิ้มข้นๆของเราขึ้นมาเลยครับ ไปเลยครับ อืม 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 แก้เผ็ดสักนิดนึง วันนี้กุ้งของเราครับเป็นกุ้งแบบไซส์ใหญ่นะครับทุกคน สิบตัวนี้เกือบโลเลยครับอืม โลละหกร้อยห้าสิบนะครับซื้อมาจากตลาดอตก อร่อยมาก อืม อืม มาต่อกันที่ตัวนี้เลยครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับทุกคน สงสัยต้องสองคำครับ หลังๆมามันแบบว่าจะเริ่มอิ่มมันยัดหนึ่งคำไม่ได้ละ เพิ่งรู้ครับว่ากินกับหอมเจียวนี่มันอร่อยมาก อืม ปกติเราก็กินแต่กับกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ หอมเจียวอร่อยเลย อืม ข้นมาก ราดมันลงไป กุ้งแช่น้ำปลานะครับโรยหอมเจียว มันจะเนื้อเนื้อสัมผัสแบบ กุ้งเด้งๆหอมเจียวมีความหอมความหวาน คนไม่ไหว มาครับ ส่งท้ายนะครับทุกคน หนึ่งตัว หนึ่งคำขอแบบปุ๊บเดียวเลย อืม อืม น้ำจิ้มเผ็ดแซ่บมาก ให้ alfachlorophyllplus ช่วยนะครับ จะได้ลดการแสบปากแสบไส้ของเราได้ ดื่มง่ายนะครับ ไม่เหม็นเขียวเลยครับทุกคนเอาละครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัว alfachlorophyllplus นะครับ ก็นี่เลยครับช่องทางในการติดต่อแล้วก็นี่โปรโมชั่นของเขานะครับผมก็ลองทักไปได้นะครับ เรากินรสจัดแบบนี้นะครับ กินอาหารเข้าไปมันสะสมในท้องของเราเราต้องเอาออกครับผมเราจะได้สบายท้องนะครับ ไม่จุกไม่แน่นนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็พุงยุบนะครับ ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับหนึ่งช้อนของเขาเท่ากับการกินผัก สิบ กิโล ใครไม่ชอบกินผักก็สามารถกินตัวนี้แทนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์เพื่อนดูกันเยอะๆนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการเดินต่อไปลาเพียงเท่านี้ครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย เผ็ดต้องกินต่อเนื่อง